สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หนึ่งที่จังหวัดพังงานายบำรุงปิยะนามวานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงากล่าวภายหลังจากการแถลงข่าวว่าเพื่อเป็นการสร้างความสุขให้กับคนจังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้ร่วมกับสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หนึ่งที่ชายทะเลบ้านท่านุ่นบริเวณสะพานสารสินในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เพื่อสนับสนุนการแข่งขันกีฬาและเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาอีกด้วยดร.สันทัศน์ ศศิวนิชอุปนายกสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยกล่าวว่าขณะนี้กีฬาเจ็ตสกีกำลังได้รับความสนใจกับประชาชนการแข่งขันรายการ G-Shock Jet Ski Pro Tour หนึ่งในสี่สนามประจำปีนี้ซึ่งเป็นเกมเจ็ตสกีชิงแชมป์แห่งชาติที่มีมาตรฐานระดับโลกมีการแข่งขันรุ่นระดับมือใหม่ระดับมือสมัครเล่นและระดับมืออาชีพจำนวน สิบแปด รุ่นซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์พื้นฐานตั้งแต่การสร้างความสุขในการรับชมและเป็นแบบอย่างในการสร้างทัศนคติที่ดีในการเล่นกีฬาให้กับเยาวชนและในวันแข่งขันจะถ่ายทอดสดทาง True Vision และออกอากาศทางช่องกีฬาดังของโลก Fox Sports ด้วย
เป็นการแข่งขันครั้งแรกนะครับ และก็จังหวัดพังงาเราเป็นเจ้าภาพในครั้งแรกด้วย ก็คงจะตื่นเต้นสนุกสนานกับการแข่งขันเจ็ตสกีพอสมควรนะ
ผม
ผมคิดว่าถ้ามานะฮะแล้วตั้งใจเชียร์คนของเราเวลาแข่งขันกันนะฮะ
ครับ
เอาเป็นเอาตายทีมเดียวกันก็แข่งกันเอง
ครับ
<laughs> แต่ที่สำคัญคือลองสัมภาษณ์เปิ้ลนะจะรู้
มีเปิ้ลนาคอนมาด้วยใช่ไหม
เปิ้ลนะคอยมาด้วยครับ
โอ้เปิ้ลนาคอนนี่สุดยอด
เอ้าเขาเคยเป็นแชมป์โลกนะ
บอกบอกบอก บอกถึงลีลาของเปิ้ลนาคอนหน่อยครับท่านครับ ท่าน
ลีลาเขานะฮะถ้าเขาออกนำเมื่อไหร่ไม่เคยมีใครตามได้เลย
นี่คือเปิ้ลนาคอน
ฮะ
โอ้โห